คุณผู้ชมคะนับถอยหลังพิธีเฉลิมฉลองวันชาติไต้หวันสาธารณรัฐจีน พิธีซ้อมใหญ่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เครื่องบินฝึก AT-3 บินผ่านน่านฟ้าทำเนียบประธานาธิบดีพ่นควันสีแดงน้ำเงินขาว เป็นครั้งแรกที่ฝูงบินสายฟ้า Thunder Tiger แสดงการบินเป็นรูปขบวน 7 ลำ โชว์ทักษะการบินอันยอดเยี่ยมต่อหน้าประชาชน ไฮไลท์ของปีนี้ยังมีการแสดงของเชียร์ลีดเดอร์จากทีมเบสบอลอาชีพทั้ง 6 ทีม มาร่วมแสดงเพลงเชียร์ของแต่ละทีมให้ผู้ชมจากต่างประเทศได้สัมผัสกับสไตล์การเชียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของไต้หวัน นอกจากนี้ยังมีการแสดงของวงดุริยางค์ทหาร 3 เหล่าทัพ โชว์ควงปืนอย่างงดงาม ต่อด้วยขบวนจักรยานยนต์ตอบโต้เร็วสารวัตรทหาร เคลื่อนตัวไขว้กันเป็นระเบียบ โชว์ทักษะการขับขี่ที่น่าทึ่ง และที่ขาดไม่ได้คือช่วงเวลาของการร้องเพลงชาติ เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงชีนุก CH-47 แขวนธงชาติไต้หวันผืนใหญ่ขึ้นสูง บินผ่านหน้าปรำพิธี ให้ธงชาติปลิวไสวกลางอากาศอย่างสวยงาม การซ้อมใหญ่ของทุกภาคส่วนลุล่วงไปอย่างราบรื่น เตรียมพร้อมเฉลิมฉลองวันชาติไต้หวันสาธารณรัฐจีน ครบรอบปีที่ 113 ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เจนรีตันตาราทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน